สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือของเรือส่งเสริมนะคะ จะไปเกาะพะงันจากเกาะสมุย ท่าเรือนี้จะมีพาของไฮซีไปเที่ยวหมู่เกาะอ่างทอง แล้วเวลาเรือสำราญมาเขาก็มาจอดตรงนี้นะคะ ใครจะขึ้นฝั่งไปเที่ยวไหนก็ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ทางฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เป็นท่าเรือลมพญาด้วย ก็ใช้เวลา สิบโมงครึ่งถึงเกาะพะงัน สิบเอ็ดครึ่งค่ะหนึ่งชั่วโมง
แล้วเรา
คนละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ
ครับ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ
ยังไม่รู้ค่ะ แล้วแต่ทางนู้นเขาจัด
โอ้โอเคครับ นั้นเดี๋ยวเราติดตามกันไปดูนะครับ ที่เกาะพะงันครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะพะงันนะคะ แล้วเราจะไปเจอคุณแตน เป็นแตนทัวร์นะคะ พาเที่ยวค่ะ พากินพาเที่ยวอีกรอบ
ครับผม
เชิญชมค่ะ
ครับเดี๋ยวไงติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับ เอ่อครับตอนนี้อยู่ในเรือกำลังเดินทางไปที่เกาะพะงันเรือส่งเสริมใช่ไหมครับ อันนี้ได้ วี ไอ พี เลยครับ นั่งคนละคนเลยครับ โต๊ะละคนเลยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไงติดตามชมที่เกาะพะงันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะพะงันนะครับ Welcome to Charlie Salathai Eating and Sightseeing. Now we will go to เกาะพะงัน From the Samui Island. We come from the uh, Nathon Pier that we will go take about one hour. Now about ten, the uh, I think we left here ten thirty. We should be there in one hour. Okay, please follow me and then you will see how nice in Koh Phangan. Now a lot of people keep come now. Okay, thank you. Yep, now we are waiting for the boat left the uh, Nathon in Samui Island, and when we, we will take about one hour go to the Phangan, Phangan Island. Okay, please follow me. Make you feel like you be with me. ครับขอบคุณพี่เขาอนุญาตให้ถ่ายด้านหน้านะครับ อันนี้ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่เกาะพะงัน ตอนนี้อยู่ที่บนหัวเรือเลยนะครับ นี่ภายในเรือนะครับ Okay, that inside uh, the ferry, the one we go to the uh, เกาะพะงัน a lot of people come now. We left about ten thirty, should be there in one hour. อีกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับถึง ครับอันนี้มาเที่ยวที่หาดขอมนะฮะคุณแตนแนะนำว่าที่นี่สวยมากเราก็เดินลงมานิดเดียวไม่ถึงกิโลมีรับนวดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้นะฮะเป็นบรรยากาศที่ หาดขอมนะครับก็มี นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำดูปะการังกันอันนี้พี่สุกิตนะครับ แล้วก็คุณอ้อยคุณอ้อยคุยอะไรหน่อยครับคุณอ้อย ไม่คุยอะครับ
ให้คุยด้วยหน่อยคุยเลย
<laughs> ไม่จะให้คุยผมจะได้ถ่ายวิวให้
ไม่ต้องคุย
<laughs>
ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเพิ่งมาครั้งแรก
โอเคครับสวยงามมากครับแถวนี้นะครับน้ำใสแล้วก็มีปะการังมีปลานะฮะก็ฝรั่งมาเที่ยวกันเยอะเลยครับที่นี่ บรรยากาศดีนะครับแนะนำนะครับให้ให้มาเที่ยวกันนะก็มี ต้นไม้ร่มรื่นดีครับ ครับ That one in the Phangan Island, that one they call the Khom Beach. Hope one day you come here and follow the one I recommend. Okay, hope you enjoy watching. I try my best, try to get many nice view. Okay, see you.
ครับตอนนี้ยังอยู่ที่เกาะพะงันนะครับ ตอนนี้เรามาหาซื้อปลาหมึกกะปิกันนะครับพอดีรอเขาก็เลยมาเดินชมนี่ฮะนี่เป็นต้นสับปะรดนะครับ That pineapple โอ้ a lot of pineapple.
เกาะพะงันยินดีต้อนรับค่ะ
โอเค ครับตอนนี้เราเดินไปหาอะไรทานตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เกาะพะงัน
อันนี้ต้นพญาไร้ใบนี่
พญาไหลใบอ๋ออันนี้ส่วนมากจะมีอาชีพให้เช่ามอเตอร์ไซค์ ตอนนี้เราจะเดินไปร้านไอติมใช่ไหมครับ
ร้านกาแฟนะกาแฟ เฮ้ยสวยร้านนี้
ร้านกาแฟ
ดูเลยคะ น่ากินไหมคะ
อ๋อ นี่เป็นคาเฟ่กับรีสอร์ท นี่เป็นร้าน Special Special Coffee Bakery อ๋อ ก็เขามานั่งกินกาแฟกันฮะ กินเบเกอรี่กัน ส่วนมากมีแต่ฝรั่ง อันนี้จะขายเป็นมี foreigner เยอะฮะ เป็น ร้านขายกาแฟเบเกอรี่ อันนี้เราจะไปทาน ไอศครีมกัน คุณอ้อยพามา อันนี้เราเดินมาฮะ ใกล้ตลาดพันทิพย์ ฟู้ดเซ็นเตอร์ เดี๋ยวเราจะไปกิน หาของกินกันครับ เป็น food center นะ ตอนนี้เราเข้ามาหาของกินกัน มีของกินเยอะมากครับ เป็น ไก่ทอด ตุ๊กติ๊กไก่ทอด นี่มีทาโกยากิ เป็นอาหารญี่ปุ่น มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ก็มีพวก อ่า เป็นสลัดนะฮะ อันนี้เป็น สลัด อันนี้เป็นไก่กรอบซอสเกาหลี <laughs> อะไรครับพี่อันนี้
จะกินที่ร้านหรือซื้อไปกินบ้าน
เดี๋ยวถามอ้อยว่าเขาว่าไงฮะนี่
นี่อยากลองดูนี่ดู
อ๋อเขาเรียกอะไรพี่ชีสก็ดูดีนะเอา
เก้น นะ
น่าอร่อย
เอาไหมเอาสักสองอันแล้วไปแบ่งกัน
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้ใส่ชีสแล้วใส่แล้วนะ chicken ใส่ไก่
ไก่เออ
อ่าฮะ
ค่ะ ชื่อร้านอะไรครับแม่ค้าลีนาอ๋อเป็นฮาลาลด้วย
เอาเนี่ยอันนี้ก่อน
อันนี้เป็นฮาลาลฟู้ดด้วย
ตรงไหนชีส
มันฝรั่ง กับชีส
อ๋ออันนี้
potato cheese
มันหวานกับชีสอันนี้ไก่กับชีส
อ๋อ
นี่เขาเป็นฮาลาลด้วยพี่
เอา
นี่ฮะมีผลไม้มีไก่กรอบ ผมไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะพี่
เอาเอานี่สี่ชิ้น หากินอะไร
อันนี้เป็นร้านอีกร้านหนึ่งนะขาย crab stick ขาย chicken ชิม อันนี้เป็นผลไม้ อันนี้เป็นร้าน บี แอนด์ เอ็น Barbecue เขามีหลายอย่าง มีปลาหมึก มีกุ้ง อันนี้เป็นซูชิ ขออนุญาตถ่ายรูปนี้นะครับ อันนี้เป็นร้านขายซูชิและก็ตาโกยากิ
ซูชิค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่เกาะพะงันนะครับ ตอนนี้เราก็ ยังอยู่กับเชฟชาลีสารไทย Eating and Sightseeing นะครับ พากินพาเที่ยว เราก็มาเที่ยวที่เกาะพะงัน โอ้อันนี้เขาย่างสดๆเลยพี่ ปลาหมึกกับปลา
อ่า
<laughs>
เอาไหมล่ะเอาไหมแต่แก้มเบียร์นะ
ไม่รู้อ้อยเขาจะไปกินที่ไหนฮะ
ซื้อไปนั่งกินที่บ้านก็ได้
อ๋อเหรอฮะ ได้ได้ นี่นะฮะ ย่างสดๆเลยครับ มีปลาหมึก มีปลาเผา ขออนุญาตถ่ายนิด <laughs>
โอ้แต่มันดีนะ
พี่สุกิตเขาบอกจะซื้อไปทานบ้านหรืออะไร อันนั้นดูฮะ เขาเผาสดๆให้ดู
มันนั่งกินที่นี่มันจะง่ายกว่าลุง
ไม่รู้ถามพี่สุกิตบอกจะไปซื้ออะไรอยู่ตรงนั้น
แกกินอะไรลีนาฮาลาเนี่ยกินอาหารมุสลิม
เออฮาลา
โคตรโคตรไปเลย
ฮะฮะ
เขากินกัน
เนี่ยบอกน่ะเขาเผาอยู่ตรงนั้น อันนี้พวกปลาหมึกกุ้งเผา ปลาเผาตัวละสองร้อย แล้วก็อันนี้นะฮะ อันนี้มีสปริงโรลปอเปี๊ยะสด อันนี้เป็นผลไม้ต่างๆ อันนี้มีโรตี
คนคนละชิ้นคนละชิ้นเอง
<laughs> เป็นฮาลาลเป็นชีส ครับตอนนี้ยังอยู่ที่เกาะพะงันนะครับกำลังจะจะมาทานร้านบอนบอนโบไอศครีมคาเฟ่
ไอติมที่ตลาดพันทิพย์นะคะ ชื่อร้านบองบุญ อันนี้
ไอศครีม
ถ้วยขั้นต่ำเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ อย่างแพงหน่อยก็เก้าสิบบาทค่ะ
ครับนี่นะครับ
อร่อยอร่อยค่ะ
ฟันธงครับ
หน้าเธอหน้าอร่อยนะคุณอ้อยหน้าเธอแบบว่าบอก
อร่อยมากครับ อืมเจี๊ยบเจี๊ยบเลย
พอนะคะ
ครับตอนนี้เรายังอยู่ที่เกาะพะงันนะฮะอันนี้พี่สุกิตสั่งเป็นโอมเล็ตกับกุ้งมาใช่ไหมกับข้าวด้วยแล้วก็มีสลัดอะโวคาโดโอ้ขอบพระคุณมากพี่
นี่เราคิดว่าแต่ ทำมาเลย
แถมด้วยนี่ฮะอ่าเบียร์ช้างนะครับเป็นมิก I drink one for you มิก <laughs> and load <laughs> I I drink one for you and that พี่สุกิต one. I still at the Phangan Island and now we walk around finish the dinner. They have the Arabic for everybody. Try to do the exercise. Uh, about nearly seven thirty, a lot of people come to do exercise. And Kun Oi love do Arabic too. Many people here. And then over there they play the uh, volleyball, and this side they play the uh, taco. Also you can come sit down, have something to eat. Me and P Sukit uh, prefer to come to have sing uh, Heineken and watching. Okay, let me have some beer first. Thank you.